กองทัพเลยครับ
โซ่
และที่สำคัญนะครับผู้นำกองทัพที่พูดเดิมเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ในวันนี้ครับจะมาโชว์มาดแมนๆแบบทหาร จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องคอยลุ้นกันครับ พบกับโซ่
พี่โตวันนี้
วี หนึ่ง
เดินไปกับขา
ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีการเป็นทอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย กี่คนและจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดป่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนฟ้ายิงให้ตกลงมาติดป่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไรติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทหารอดทน พอทหารลูกหลานคนจนไม่กระเสือกกระสนก็แค่เป็นพลทหาร โชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานให้ลูกหลานอดทน อับจนเขาก็ยังเจียมตัวไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกมึงจะวิ่งชนแต่จับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอเข้าใจ
บายคอนเสิร์ตมานะ
ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดป่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนฟ้ายิงให้ตกลงมาติดป่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทหารอดทน
เล่นเล่นลองเลยนะ
ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีการ
เหนื่อยมากเลยอ่ะ พูดจริงๆอ่ะ
เป็นทอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
กี่คนและจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดป่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนน้ำพายิงให้ตกลงมาติดป่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็น ทอทหารอดทน ทอทหารลูกหลานคนจนไม่กระเสือกกระสนก็แค่เป็นพลทหาร โชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้แล้วผ่านให้ลูกหลานอดทน อับจนเขาก็ยังเจียมตัวไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกมันจะวิ่งชนจะจับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิ่งตกลงมาติดป่าได้สบายดาวนั้นลอยเกลื่อนนภายิ่งตกลงมาติดป่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเข่าไม่ได้เป็นทอทหารอดทน ทอทหารอดทน ทอทหารอดทน
อายอ่ะ
ทอทหารอดทน ทอทหารอดทน
<laughs> โอ้ยเห็นแล้วหวาดเสียว นี่โอ้โหกองเชียร์ อายทำไม ฮะโซ่
ครับ
เป็นไง
ก็ครับก็ดีครับ
นี่ หน้าตอนนี้ไม่เห็นดูหน้าเด็กแบบบนเวทีเลยนะ
<laughs>
<laughs> เป็นไงเขินอะไรไหม
ก็ นิดหน่อยครับไม่เคยทำแบบนี้ครับ
อืม แล้วเป็นไงตัวเองทำแล้วพอใจไม่พอใจแค่ไหนสิบคะแนนเต็มสิบ
ก็ ห้าพอครับ
ฮะ
ห้า
โอ้ยแหมถ่อมตัวมาก
หกหก หกครับหกก็ได้ครับ
อ่ะหก <laughs> มีอันหนึ่งที่พี่ต้องบอกก่อนนะให้ทุกคนสบายใจว่า เออ โรงเรียน เอ เอฟ เนี่ย เป็นโรงเรียนสอนร้องเพลง การแสดง เต้น นะสามอย่าง ถึงแม้ว่าเราอาจจะร้องเพลงไม่ดี ก็ไม่ได้แปลว่า อีกสองอย่างเราจะทำไม่ได้ นะเผอิญ โชว์เนี่ย สิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับการโชว์เพื่อให้เห็นความเบ็ดเสร็จ ของการโชว์เนี่ยมันคือเพลง คือเราไม่สามารถที่จะให้พอ จะโชว์คนแล้วก็ไม่สามารถทำละครให้ทุกคนดูชั่วโมงหนึ่ง เพื่อวัดผล ไม่สามารถมันนานไป